สวัสดีค่ะ ดิฉันอยู่ที่ร้านลูกค้านะคะ ดิฉันจะเอาของมาลงนะคะ ไม่รู้จะมีคนยกช่วยดิฉันหรือเปล่านะคะ ดิฉันขออนุญาต นี่ค่ะ เอาของมาลงนะคะ นี่ นี่ ไปทางด้านหลัง เขาบอกว่าให้เข้าด้านหลังนะ อ้อมมาเลยจ้ะ นี่ โอ้โห ไกลไปไหม ด้านหลังเขาโคตรไกลเลย ศูนย์ผสมสีดูลักซ์ อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ เราก็ไม่เคยมาสักที อันนี้ก็อิฐหินปูนทรายค่ะ นี่ อ๋อ มีประตูหลังแล้วก็เปิดมาได้เลยครับ แล้วก็อ้อมมาทางนี้นะคะ ตรงไหนล่ะที่ส่งของทีเนี้ย โอ้โห พนักงานจอดตรงนี้ เอ้า ตรงไหนอะ แล้วมันอ้อมออกไปได้ด้วยเหรอ งงมาก ได้ใช่ไหม มันอ้อมไปได้ด้วยใช่ไหม เอ้า ส่งของค่ะ ประตูนี้เหรอ อ๋อ น่าจะเหมือนกันมั้ง อุ้ย มองไม่เห็น น่าจะเหมือนกันนะคะ อ๋อ นี่เหรอ แผนกรับสินค้าติดต่อด้านในค่ะ โอเค รอนะคะ ไปรับสินค้าก่อน นี่ เขาบอกแผนกสินค้า นี่ รอรับของตรงนี้นะคะ ดิฉันก็จะลงไปค่ะ